สวัสดีค่ะ วันนี้มาที่วันเวลาคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทเป็นคาเฟ่ในสวนมีต้นไม้ดอกไม้สวยๆ อยู่ใจกลางเมืองพิษณุโลก มีอาหารเครื่องดื่มเบเกอรี่โฮมเมดทำเองใหม่ๆ ไม่ใช้วัตถุกันเสีย รสชาติไม่หวานมาก ชอบบรรยากาศในสวนมากเลยค่ะ ถ้าได้เครื่องดื่มเย็นๆสักแก้ว นั่งมองต้นไม้ ดอกไม้ในสวนเพลินดีค่ะ ที่นั่งก็จะมีทั้งในสวนและในร้าน ส่วนของในร้านก็จะมีสองชั้นนะคะ ในสวนบรรยากาศดี แถมมีมุมถ่ายรูปสวยเยอะด้วยค่ะ ส่วนในร้านก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งอาหารและเครื่องดื่มกันค่ะ สั่งอาหารแล้วเขาก็จะให้ระบบเรียกคิวไร้สาย เมื่อมีเสียงเตือนมาเราก็จะได้รับอาหารและเครื่องดื่ม อาหารขึ้นชื่อของที่นี่คือข้าวซอย น้ำข้าวซอยเข้มข้นถึงเครื่องแกง พริกแกงเขาทำเองหอมเครื่องเทศ วันนี้สั่งสปาเกตตี้เส้นดำ ข้าวซอย กระเพราไก่ไข่ดาว กินข้าวกันค่ะ ต่อกันด้วยชีสเค้กหน้าไหม้ เนื้อชีสเค้กนุ่มๆ และทอฟฟี่เค้ก ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์แน่นๆ หรือจะเป็นประเภทยำแซ่บๆ อย่างเช่นยำมาม่าก็มีนะคะ หลังจากอิ่มอร่อยกันแล้ว ไปหามุมถ่ายรูปสวยๆกันค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ